ในวันแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยความสุข เจ้าสาวกลับถูกแม่ผัวไล่ออกจากงานต่อหน้าแขกทั้งร้อยคน แต่ไม่มีใครคาดคิด ว่าคำพูดเพียงคำเดียวของเธอ จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล คำพูดนั้นคืออะไร ทำไมทั้งงานถึงเงียบสนิทเหมือนเวลาหยุดเดิน และใครกันแน่ ที่ต้องเสียใจในที่สุด ในงานแต่งงานหรูหรากลิ่นดอกมะลอยอบอวนทั่วห้องจัดเลี้ยง เสียงเพลงบรรเลงเบาๆคลอเคลียกับเสียงหัวเราะของแขกที่แต่งตัวสวยงาม เจ้าสาวแป้งยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อมองไปยังแม่ของสามีที่นั่งอยู่หัวโต๊ะหญิงวัยกลางคนในชุดผ้าไหมสีทองจ้องเธอด้วยสายตาเย็นชา แป้งพยายามเดินเข้าไปกราบตามธรรมเนียม แต่ก่อนที่หัวเข่าจะถึงพื้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ต้อง แม่ผัวตะโกนลั่นต่อหน้าแขกทั้งงาน ทุกคนหยุดพูดหยุดกิน เสียงช้อนกระทบจานหยุดลงในพริบตา คนอย่างเธอไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านฉัน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดเฉือนหัวใจของเจ้าสาว แป้งหน้าซีดมือเย็นเฉียบ แขกหลายคนหันมามองด้วยความตกใจ บางคนกระซิบบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย บรรยากาศที่เคยชื่นมื่นกลับเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจ เจ้าบ่าวต้นลุกขึ้นช้าๆสายตาสับสน เขาหันไปหาแม่ก่อนจะหันมามองภรรยา แต่แม่พูดแทรกขึ้นอีก ผู้หญิงแบบนี้ฉันไม่มีวันยอมรับเป็นสะใภ้ น้ำเสียงแข็งกร้าวจนแม้แต่เสียงแอร์ก็เหมือนหยุดทำงาน แป้งเม้มปากแน่นสะอื้นในลำคอ เธอก้มหน้าสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรงในอก และในขณะที่ทุกคนรอฟังคำขอโทษ หรือการร้องไห้ของเธอ แป้งเงยหน้าขึ้น รอยน้ำตายังคงไหล แต่แววตาเปลี่ยนไปเป็นความกล้าหาญที่ไม่คาดคิด เธอพูดเพียงคำเดียว เสียงของเธอนิ่งแต่เฉียบขาด นั่นลูกชายของคุณ ก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป เสียงในห้องเงียบสนิท แม่ผัวชะงัก แขกทั้งงานอ้าปากค้าง มือของต้นสั่นเขามองหน้าภรรยา และในแววตานั้นมีบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจได้ในทันที แม่ผัวนิ่งค้างไปชั่วขณะ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกตบกลางใจต่อหน้าผู้คน เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง แขกบางคนทำหน้าเหยียดบางคนแอบยกมือปิดปาก กล้องโทรศัพท์หลายเครื่องเริ่มจับภาพ บรรยากาศที่อบอวลด้วยกลิ่นอาหารกลับกลายเป็นกลิ่นของความอับอาย แป้งยืนตรงกลางห้อง ชุดเจ้าสาวสีขาวสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ แต่ในแสงนั้นดวงตาเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและศักดิ์ศรี ต้น เธอเรียกชื่อสามีเบาๆ เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง วันนี้ฉันตั้งใจจะเริ่มชีวิตใหม่กับคุณ แต่ถ้าต้องเริ่มด้วยการถูกดูหมิ่นต่อหน้าทุกคนแบบนี้ ฉันขอไม่เริ่มเลยดีกว่า ต้นยืนนิ่งริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา เขามองหน้าแม่ที่ยังคงเต็มไปด้วยความโกรธ และมองหน้าเจ้าสาวที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายตานับร้อย แม่ผัวตบโต๊ะเสียงดัง แกกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าฉันเหรอ เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แก้วไวน์บางใบสั่นไหวบนโต๊ะ แต่แป้งกลับยิ้ม ยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง ฉันไม่กล้า แต่ฉันต้องทำ เธอพูดพลางถอดแหวนออกจากนิ้ว แขกหลายคนอ้าปากค้าง บางคนพึมพำว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในงานแต่งมาก่อน แม่ผัวลุกพรวดพลาดเข้ามาหา แต่ก่อนจะถึงตัวแป้งพูดขึ้นอีกครั้ง ผู้หญิงอย่างฉันอาจไม่คู่ควรกับบ้านคุณ แต่ลูกชายของคุณ เขาเลือกเอง ต้นชะงักเหมือนถูกแทงกลางอก สายตาแม่หันมามองลูกชายด้วยความคาดหวัง แต่ในดวงตาของต้นไม่มีความมั่นใจหลงเหลืออยู่เลย เสียงแฟลชจากกล้องดังขึ้น ภาพเจ้าสาวน้ำตาไหลในชุดขาวถูกบันทึกไว้ แต่ในดวงตาเธอ ไม่มีความพ่ายแพ้ ต้นค่อยๆเดินไปข้างหน้า หยุดอยู่ระหว่างแม่กับแป้ง เขามองแม่แล้วพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน แม่ครับ ผมเรียกเธอเอง เสียงของเขาดังก้องในใจของทุกคน แม่ผัวตัวแข็งหยุดหายใจไปชั่ววินาที เธอไม่คิดว่าลูกชายที่เลี้ยงมาจะพูดเช่นนี้ต่อหน้าผู้คน แก เสียงเธอสั่น แกกล้าทิ้งแม่เพื่อผู้หญิงคนนี้เหรอ ต้นหลับตาสูดลมหายใจ ผมไม่ได้ทิ้งแม่แต่แม่ต่างหาก ที่ผลักผมออกไป เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง แขกบางคนถึงกับน้ำตาซึม บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงกลับเย็นลงจนรู้สึกได้ แป้มองเขาน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด เธอรู้ว่าอย่างน้อย เธอไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไป แม่ผัวถอยหลังหนึ่งก้าว มือเธอสั่นใบหน้าขาวซีด เธอมองลูกชายแล้วมองเจ้าสาว เสียงในห้องเงียบสนิท แต่ในความเงียบนั้น มีบางอย่างเริ่มสั่นไหวในใจของเธอ เหมือนบางสิ่งที่เคยแข็งกร้าวเริ่มแตกร้าวช้าๆในความเงียบงันนั้น แม่ผัวยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นร่างสั่นเล็กน้อย ดวงตาไหวระริกเหมือนคลื่นที่ซัดกระทบฝั่งแล้วไม่อาจถอยกลับ เสียงหายใจของเธอหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ความเงียบรอบตัวกลับกลายเป็นเสียงอึกทึกในหัว เธอพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ แต่ความอับอายความโกรธ และความเสียใจมันพันกันยุ่งอยู่ในใจ แขกบางคนเริ่มลุกหนีบางคนทำเป็นไม่สนใจ แต่สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องไปที่เธอ แม่ผัวกำมือแน่น แกไม่รู้หรอกว่าฉันทำเพื่ออะไร เสียงเธอสั่นจนแทบขาดห้วง ฉันเลี้ยงลูกชายคนนี้มาด้วยเลือดและน้ำตา ฉันไม่ยอมให้ใครมาแย่งเขาไปง่ายๆ ต้นก้าวเข้าไปใกล้ แม่ครับผมไม่ใช่ของที่ใครจะมาแย่งกัน ผมเป็นลูกแม่เสมอ แต่ผมก็เป็นคนของตัวเองด้วย คำพูดนั้นแทงใจยิ่งกว่ามีด แม่ผัวหลุบตาลงเหมือนยอมรับไม่ได้แต่ก็ปฏิเสธไม่ออก น้ำตาหยดหนึ่งกลิ้งลงจากหางตา แสงไฟสะท้อนประกายเล็กๆราวกับคราบแก้วที่แตก แป้งมองภาพนั้นอยู่เงียบๆหัวใจเธอสั่นสะเทือน ในแววตาของหญิงที่เธอเคยกลัววันนี้ เธอกลับเห็นความโดดเดี่ยว เธอก้าวเข้าไปช้าๆ ทุกสายตาจับจ้อง บางคนกลั้นหายใจบางคนยกมือทาบอก เธอคุกเข่าลงตรงหน้าแม่ผัว แม้ชุดเจ้าสาวสีขาวจะเปื้อนพื้นพรมที่ชุ่มด้วยไวน์เธอก็ไม่สนใจ ถ้าแม่อยากให้ฉันออกไปฉันก็จะไป เธอพูดเสียงเบาแต่น้ำเสียงนั้นมั่นคง แต่ก่อนจะไปฉันอยากให้แม่รู้ ฉันไม่ได้ต้องการแย่งลูกชายของแม่ ฉันแค่อยากมีครอบครัวที่เราจะรักกันจริงๆ แม่ผัวเงยหน้าขึ้น แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความแข็งกร้าวเริ่มอ่อนลง ริมฝีปากเธอสั่นเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ต้นก้มลงประคองไหล่ภรรยา แม่ครับ ผมขอให้แม่มองเธอในแบบที่ผมเห็น เธอคือคนที่ผมอยากใช้ชีวิตด้วย ไม่ใช่เพราะเธอสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเธอรักผมโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทน เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นรอบห้อง แขกบางคนเริ่มปรบมือเบาๆ แต่เสียงนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะตอนนี้ทั้งสามคนเหมือนอยู่ในโลกใบเล็กที่มีเพียงกันและกัน แม่ผัวหลับตา น้ำตาอีกหยดไหลลงช้าๆ เธอเอื้อมมือไปแตะมือของแป้งที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า สัมผัสนั้นเบาแต่หนักแน่นราวกับภูเขา เธอรู้ไหม เสียงแม่ผัวแผ่วเบา ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำแบบนี้จากปากสะใภ้ แป้งเงยหน้าขึ้นดวงตาเปียกชื้น ฉันไม่ได้อยากชนะใครแม่ ฉันแค่อยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ แม่ผัวมองหน้าเธอนาน ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องนิ่งสนิทอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้น เริ่มใหม่กับฉันได้ไหม ต้นยิ้มทั้งน้ำตา แขกในห้องเริ่มปรบมือเสียงดัง แป้งยกมือขึ้นไหว้เบาๆ แม่ผัวรับไหว้นั้นด้วยรอยยิ้มสั่นๆ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน ที่มุมหนึ่งของห้อง ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดแดงยืนถือโทรศัพท์อยู่ เธอเพิ่งบันทึกคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ ริมฝีปากเธอค่อยๆยกยิ้ม ในดวงตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่น่ากลัว ราวกับนี้ ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้เลย ผู้หญิงในชุดแดงยืนพิงเสาอยู่มุมห้อง แสงไฟระยิบจากโคมคริสตัลสะท้อนบนใบหน้าเธอ ริมฝีปากที่เคลือบลิปสีเข้มค่อยๆแย้มยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ได้อบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เธอก็มองโทรศัพท์ในมือ คลิปวิดีโอที่เธอเพิ่งถ่ายถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน เสียงตะโกนของแม่ผัวเสียงสะอื้นของเจ้าสาว และประโยคนั้นลูกชายของคุณก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ดังสะท้อนอยู่ในหูฟังของเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก ชื่อของเธอคือเมย์ เธอไม่ใช่แขกทั่วไป แต่เป็นอดีตคนรักของต้นเจ้าบ่าวในวันนี้ เธอหัวเราะเบาๆในลำคอ น่าสนใจดีนี่ เสียงเธอแผ่วแต่แฝงความเย็นชา นิ้วเรียวเลื่อนไปกดแชร์คลิป ปลายนิ้วแตะหน้าจอเบาๆเหมือนกำลังเปิดประตูแห่งความวุ่นวาย เสียงแจ้งเตือนอัปโหลดสำเร็จดังขึ้น แสงจากหน้าจอส่องกระทบใบหน้าเธอ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีคลิปนั้นเริ่มถูกส่งต่อในโซเชียล ภายในห้องจัดเลี้ยงทุกคนยังคงอยู่ในช่วงอารมณ์แห่งการปรองดอง แม่ผัวจับมือสะใภ้ไว้แน่น ต้นยิ้มทั้งน้ำตามองแม่และภรรยาที่ในที่สุดก็เข้าใจกัน ใครเลยจะรู้ว่าโลกภายนอกกำลังเริ่มลุกเป็นไฟ เสียงโทรศัพท์ของแขกบางคนเริ่มดังขึ้น บางคนชะโงกหน้าดูหน้าจอ บางคนอุทานเบาๆ เฮ้ย คลิปงานนี้ถูกโพสต์แล้ว แป้งขมวดคิ้วเธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แววตาที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความสงสัยและคำถาม แม่ผัวหันไปมองรอบห้อง เกิดอะไรขึ้น เธอถามเสียงเข้ม ไม่มีใครตอบแต่หลายคนเริ่มหันกล้องมาทางพวกเขาอีกครั้ง ต้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นดู ภาพบนหน้าจอคือคลิปเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ มีแคปชั่นสีแดงตัวโตเขียนไว้ว่าสะใภ้ปะทะแม่ผัวกลางงานแต่ง ดราม่าหนักจนเจ้าบ่าวพูดไม่ออก สีหน้าเขาเปลี่ยนทันที เขาหันไปมองแป้ง ซึ่งตอนนี้กำลังยืนนิ่ง ดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลอ ใคร ใครถ่ายคลิปนี้ เสียงต้นสั่นด้วยความโกรธและตกใจ แขกหลายคนส่ายหน้าไม่มีใครกล้าพูด แต่ในมุมหนึ่งของห้อง เมย์ยกแก้วไวน์ขึ้นจิบช้าๆ สายตาเธอเฉียบคมเหมือนมีด เธอมองตรงไปที่ต้นและเมื่อสายตาทั้งสองสบกัน รอยยิ้มบนริมฝีปากเธอก็กว้างขึ้น ยินดีด้วยนะค่ะ งานแต่งที่ไม่มีวันลืม เธอกระซิบกับตัวเองก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้อง ต้นพยายามฝ่าเสียงผู้คนเดินตามออกไป แต่ผู้จัดงานเข้ามาขวางไว้ คุณต้นครับตอนนี้นักข่าวเริ่มแชร์ข่าวนี้แล้ว เราอาจต้องให้สัมภาษณ์นะครับ เพื่อควบคุมสถานการณ์ แป้งยืนนิ่งตัวสั่น เธอมองโทรศัพท์ในมือของแขกที่รายล้อม ทุกหน้าจอมีภาพเธอร้องไห้ มีคำพูดของเธอถูกตัดต่อให้ดูเหมือนท้าทายแม่ผัว แม่ผัวมองภาพนั้นสีหน้าเริ่มซีดนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงเธอเบาเหมือนคนฝันร้าย เสียงลมหายใจของคนทั้งห้องเริ่มหนักขึ้น ความอบอุ่นเมื่อครู่หายไปสิ้น แทนที่ด้วยความตึงเครียดที่หนาแน่นเหมือนควันไฟ ต้นกำมือแน่น ผมจะหาว่าใครเป็นคนทำ เขาพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ แต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่าคนที่กล้าทำแบบนี้ ต้องเป็นคนที่เคยรู้จักเขาอย่างใกล้ชิดมา แป้งหันมามองเขา ไม่ต้องหาหรอกต้น เธอพูดเสียงเรียบ ฉันรู้ว่าใครเป็นคนทำ ต้นชะงัก ใคร แป้งมองไปยังประตูที่เปิดแง้มไว้ ลมจากด้านนอกพัดเข้ามาเบาๆ เสียงรองเท้าส้นสูงดังคลิก คลิก หายไปในระยะไกล คนที่คุณเคยรัก แต่ไม่เคยเลิกจริงๆ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจของต้น เขายืนนิ่งสายตาหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความสับสน แม่ผัวมองลูกชายสลับกับสะใภ้หัวใจของเธอกลับมาหนักอึ้งอีกครั้ง ในขณะที่เสียงโทรศัพท์ยังดังไม่หยุด และคลิปยังคงแพร่กระจายออกไป ภาพรอยยิ้มสุดท้ายของเมย์ก็กำลังจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนในงานนี้ไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดทั้งจากแขกในงาน และจากทีมงานที่วิ่งวุ่นอยู่รอบห้อง หน้าจอทุกเครื่องเต็มไปด้วยภาพเดียวกัน คลิปดราม่ากลางงานแต่ง ยอดแชร์พุ่งขึ้นนับพันในเวลาไม่ถึงสิบนาที สื่อออนไลน์หลายเพจเริ่มพาดหัวข่าวแรง แม่ผัวปะทะสะใภ้กลางเวที เจ้าสาวพูดคำเดียวทำทั้งงานชัก แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปวาบไปทั่วห้อง เสียงซุบซิบกลายเป็นกระแสคลื่นเสียงที่ไหลลวนรอบโต๊ะกลาง บรรยากาศที่เคยอบอุ่นกลายเป็นความอึดอัด รอยยิ้มเมื่อครู่ถูกแทนด้วยความเครียดและสายตาที่หวาดกลัว ต้นเดินไปคว้าโทรศัพท์ของแขกคนหนึ่ง ภาพในคลิปชัดเจนทุกคำพูดทุกสีหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เขาหน้าซีดคือ ตอนท้ายของคลิป มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนหนึ่งแทรกเข้ามาเบาๆ เสียงที่เขาจำได้แม่นยำ เสียงของเมย์ เขาหันไปมองประตูที่เมย์เพิ่งเดินออกไป ในใจเริ่มปั่นป่วนเหมือนมีไฟลุกไหม้ เธอกลับมาทำไม เขาพึมพำกับตัวเอง ภาพอดีตไหลย้อนกลับ รอยยิ้มของเมย์ในวันที่ยังรักกัน เสียงร้องไห้ในวันที่เขาขอเลิก และคำพูดสุดท้ายที่เธอเคยเอ่ยไว้ ถ้าวันหนึ่งแกแต่งงาน ฉันจะทำให้วันนั้นเป็นวันที่แกจำไปจนตาย ต้นกำมือแน่นจนข้อนิ้วขาว แม่ผัวจับแขนลูกชายไว้แน่น ลูกแม่ว่าอย่าทำอะไรตอนนี้ คนเต็มมาไปหมดเดี๋ยวเรื่องจะยิ่งแย่ แต่ต้นไม่ฟังเขาหันไปมองแป้ง เธอยืนนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บและความอับอาย แววตาที่เคยอ่อนโยนเริ่มแข็งขึ้นทีละนิด นี่แหละใช่ไหม เธอพูดเสียงเบา อดีตที่คุณไม่เคยตัดขาดจริงๆ แป้ง ฟังผมก่อนผมไม่รู้ว่าเธอจะมา แต่เธอก็มาได้เพราะเธอยังติดต่อกับคุณอยู่ เสียงของแป้งดังขึ้นจนทุกคนหันมามอง น้ำเสียงนั้นสั่นแต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง แม่ผัวรีบเข้ามากั้นกลาง หยุดก่อนลูกอย่าทะเลาะกันต่อหน้าคน แต่ไม่มีใครหยุดได้อีกแล้ว แป้งถอดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวออก ดวงตาแดงก่ำน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันยืนตรงนี้ต่อหน้าแม่ของคุณต่อหน้าแขกนับร้อย ต่อให้แม่ของคุณจะไม่ยอมรับฉัน ฉันก็ยังยืนอยู่เพราะฉันเชื่อในคุณ แต่ตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจอีกแล้วว่าฉันเชื่อผิดหรือเปล่า ต้นพยายามพูดแต่เสียงในห้องกลับกลบคำของเขา แขกเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอีกครั้ง ภาพที่เคยอบอุ่นในตอนต้นของงานกลับกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวครั้งใหม่ อยู่ๆประตูห้องก็เปิดออก เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังกังวาน เมย์เดินกลับเข้ามาอีกครั้ง ทุกสายตาหันไปที่เธอ แสงไฟจากโคมสะท้อนกับชุดสีแดงเพลิง ผมยาวของเธอสยายลงบนบ่า ริมฝีปากแต้มรอยยิ้มบางๆ ฉันคิดว่ายังมีบางเรื่องที่ยังไม่จบ เธอพูดเสียงเรียบ ต้นหันขวับเธอมาทำอะไรอีก เมย์ยักไหล่ก็แค่มาอธิบายให้ทุกคนรู้ความจริง ว่าทำไมเจ้าสาวถึงพูดคำแบบนั้นกับแม่สามี แป้งมองหน้าเธอทันทีหมายความว่าอย่างไง เมย์หัวเราะเบาๆ ก็หมายความว่า ฉันรู้ดีว่าเธอกับต้นคบกันยังไง ใครเริ่มก่อนใครแย่งใครก่อนวันเลิกกับฉัน เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้อง แม่ผัวอ้าปากค้าง แขกบางคนเริ่มอัดวิดีโออีกครั้ง ต้นตะโกนหยุดโกหกได้แล้วเมย์ แต่เมย์เพียงยิ้มเย็นโกหกเหรอ งั้นฉันจะให้ทุกคนดูเอง เธอเปิดคลิปอีกคลิปบนโทรศัพท์ ภาพในนั้นคือวันที่ต้นและแป้งนั่งอยู่ด้วยกันในร้านกาแฟ จับมือกันพูดคุยอย่างใกล้ชิด วันที่ต้นยังคบกับเมย์ในตอนนั้น เสียงรอบห้องเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แป้งยืนนิ่งตัวแข็งเหมือนหิน น้ำตาเริ่มไหลช้าๆบนแก้ม แม่ผัวหันมามองลูกชายด้วยสายตาที่ปวดร้าว นี่ มันจริงเหรอ ต้นอ้าปากจะตอบแต่ไม่มีเสียงออกมา ทุกคนมองเขา เขามองแป้ง แป้งมองเมย์ และในวินาทีนั้นเอง แสงแฟลชจากกล้องนักข่าวที่เพิ่งมาถึง ส่องวาบกลางหน้าเวที ทุกอย่างถูกจับภาพไว้หมด โลกภายนอกกำลังรอคลิปใหม่จากงานแต่งแห่งปี แต่สำหรับคนทั้งสาม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอื้อฉาว มันคือจุดเริ่มต้นของการแตกหักที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับได้อีกต่อไป เสียงชัตเตอร์จากกล้องนักข่าวดังต่อเนื่อง แฟลชสว่างวาบราวกับฟ้าผ่ากลางห้อง แขกบางคนรีบหลบบางคนยกมือถือขึ้นถ่ายซ้ำ บรรยากาศกลายเป็นโกลาหลในพริบตา แม่ผัวยืนนิ่งตัวสั่นมือกำชายผ้าไหมแน่น เธอมองลูกชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า คือในวันแต่งของลูกชายตัวเอง แป้งยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ภาพในคลิปเมื่อครู่ยังวงเวียนอยู่ในหัว เธอจำวันนั้นได้ดี วันที่ต้นบอกว่าจะไปเคลียร์เรื่องกับเมย์เขาบอกว่าจะไปบอกลา แต่ภาพที่เห็นในคลิปมันไม่ใช่การบอกลาเลย นี่เหรอ ความจริงของคุณ เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ต้นพยายามเข้าใกล้แป้งฟังผมก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เธอยิ้มทั้งน้ำตาเพราะฉันโง่เองสินะที่เชื่อคุณทุกคำ เมย์ยืนอยู่ไม่ไกลแววตาเยือกเย็น ฉันไม่ได้อยากทำลายงานแต่งของใครหรอกนะ เธอพูดเสียงเรียบแต่บางทีความจริงก็ต้องถูกเปิดเผยบ้าง ต้นหันขวับไปหาเธอพอได้แล้วเมย์ พอเรอเธอยิ้มเยาะตอนที่แกทำกับฉันฉันก็พูดคำนี้เหมือนกัน แสงแฟลชยังไม่หยุดเสียงพิมพ์ในโทรศัพท์ของนักข่าวดังไม่ขาดสายหัวข้อข่าวใหม่เริ่มพาดบนหน้าจอไลฟ์สดดราม่าระอุ อดีตคนรักโผล่กลางงานแต่งแฉเจ้าบ่าวต่อหน้าเจ้าสาว แป้งหันมามองต้นอีกครั้งในดวงตาไม่มีทั้งความโกรธ มีเพียงความปวดร้าวฉันคิดว่าฉันจะเริ่มชีวิตใหม่ได้แต่ดูเหมือนคุณยังไม่จบกับอดีตเลย เธอถอดแหวนแต่งงานออกจากนิ้วแสงไฟสะท้อนกับโลหะวงเล็กๆจนแสบตาเสียงโลหะตกกระทบพื้นเบาๆแต่ดังก้องในใจทุกคนแม่ผัวอ้าปากเหมือนจะพูดอะไรแต่สุดท้ายก็พูดไม่ออกน้ำตาเริ่มเอ่อในตาเธอมองสะใภ้ที่เพิ่งยอมรับเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วตอนนี้กำลังจะเดินจากไปแป้ง อย่าเพิ่งไปเสียงแม่ผัวแผ่วเบาแต่แป้งไม่หยุดเธอหมุนตัวเดินผ่านฝูงชนที่แตกแถวให้ชุดเจ้าสาวสีขาวลากไปบนพื้นจนเปื้อนคราบไวน์และฝุ่น ทุกก้าวที่เธอเดินออกไปเสียงหัวใจของต้นเหมือนถูกบีบแน่นเขารีบวิ่งตามออกไปแป้ง รอผมก่อน แต่เมื่อเขาออกมานอกห้องจัดเลี้ยงเธอก็หยุดตรงบันไดทางออก สายฝนโปรยลงมาเบาๆจากท้องฟ้ามืดครึ้ม หยดน้ำเย็นจากกระทบผิวจนเธอสะท้านแต่เธอไม่หันกลับต้นวิ่งมาถึงด้านหลังยื่นมือจะจับแขนเธอแต่เธอเบี่ยงหลบอย่าแตะฉัน ผมขอโทษ คำว่าขอโทษมันไม่ลบภาพในคลิปนั้นได้หรอกต้น น้ำฝนไหลปนกับน้ำตาใบหน้าที่เคยเปล่งประกายตอนเข้าพิธีตอนนี้มีเพียงความเศร้าและความหมดหวัง ฉันไม่ได้กลัวแม่คุณหรอกนะเธอพูดเสียงสั่น แต่ฉันกลัวหัวใจของคุณที่ยังไม่เลือกฉันจริงๆต้นยืนนิ่งมองหญิงที่เขารักเดินลงบันไดทีละขั้นเธอหันกลับมามองเขาครั้งสุดท้าย จำไว้นะต้น บางครั้งการโกหกเพียงครั้งเดียว มันสามารถทำลายทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งได้ เธอเดินจากไปท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆแสงไฟจากถนนสะท้อนบนพื้นเปียกเหมือนน้ำตาที่ไม่มีวันแห้งในขณะเดียวกันด้านในงานแม่ผัวทรุดลงนั่งบนเก้าอี้เธอเอามือปิดหน้าสะอื้นเบาๆทั้งหมดนี้ มันเริ่มจากฉันเอง แม่ยังยืนอยู่ตรงมุมห้อง สีหน้าของเธอไม่ได้ยิ้มอีกต่อไป สายตาที่เคยเย็นชาเริ่มมีแววสับสน เธอมองออกไปทางประตู เสียงฝนดังไกลๆ และจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ต้นยืนอยู่กลางสายฝน ในมือถือแหวนแต่งงานที่เปื้อนน้ำ เขามองมันนิ่ง ในหัวมีเพียงเสียงคำพูดของแป้งก้องซ้ำๆ บางครั้งการโกหกเพียงครั้งเดียว มันสามารถทำลายทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งได้ และในความมืดของค่ำนั้น คลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่ง เริ่มถูกอัปโหลดโดยใครบางคน พร้อมแคปชั่นใหม่ที่ทำให้ทุกอย่างยังไม่จบลงง่ายๆ ฝนยังตกไม่หยุด เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะเศร้า เมืองทั้งเมืองดูเหมือนเงียบสงบ แต่ในใจของคนสามคน กลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายที่ไม่มีใครได้ยิน เช้าวันต่อมาข่าวดราม่างานแต่งยังคงเป็นกระแสในทุกสื่อ แต่ในบ้านหลังเล็กชานเมืองไม่มีใครเปิดโทรทัศน์เลย แม่ผัวนั่งอยู่เงียบๆที่ระเบียง ในมือนั้นถือกล่องใส่แหวนที่แป้งลืมทิ้งไว้ เธอมองมันอยู่นานน้ำตาหยดลงบนกล่องไม้ เด็กคนนั้นไม่เคยผิดเลย เสียงเธอแผ่วเบาเหมือนพูดกับลม ต้นเดินออกมาช้าๆ สีหน้าซีดและอิดโรยจากคืนที่ไม่ได้นอน เขานั่งลงข้างแม่ก้มหน้าโดยไม่พูดอะไร แม่ผัวหันไปมองลูกชาย ลูกยังรักเธออยู่ใช่ไหม ต้นพยักหน้าเบาๆ ครับแม่ ผมรักเธอ นั้นอย่าปล่อยให้ความผิดของลูกเป็นกำแพงตลอดไป แม่วางมือบนไหล่ลูกชาย ถ้าเธอมีค่าพอให้รัก ก็มีค่าพอให้ขอโทษด้วยความจริงใจ ต้นเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอ เขาลุกขึ้นหยิบกุญแจรถแล้วออกเดินทางไป อีกฟากหนึ่งของเมือง แป้งนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆ ริมถนน ใบหน้าซีดเซียวแต่แววตาเริ่มสงบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นสายฝนเริ่มซา เหมือนโลกกำลังปลอบโยนให้ทุกอย่างค่อยๆเยียวยา เสียงกระดิ่งหน้าประตูดังขึ้น แป้งเงยหน้าแล้ว หัวใจเต้นแรง ต้นยืนอยู่ตรงนั้นเปียกฝนทั้งตัว เขาไม่พูดอะไรในตอนแรก แค่เดินเข้ามาวางแหวนวงเดิมลงบนโต๊ะ ผมรู้ว่าผมไม่สมควรขออะไรจากคุณอีก เสียงของเขาสั่น แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมไม่ได้รักใครอีกแล้ว และผมจะใช้ทั้งชีวิต เพื่อพิสูจน์ว่าคำว่าขอโทษของผม มันไม่ใช่แค่คำพูด แป้งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง เธอไม่ร้องไห้ไม่โกรธ เพียงแต่มองแหวนวงเล็กนั้นแล้ว พูดเบาๆ บางครั้ง ความรักไม่ได้จบเพราะหมดรัก แต่มันจบเพราะเราทั้งคู่ต้องเติบโต เธอส่งยิ้มอ่อนโยน ฉันให้อภัยคุณนะต้น แต่เราคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ต้นยิ้มเศร้าน้ำตาไหล เขาพยักหน้าและพูดเบาๆ ขอบคุณ ที่อย่างน้อยคุณยังให้อภัยผม เขาหันหลังเดินออกจากร้าน สายฝนหยุดตกแสงแดดแรกส่องลอดก้อนเมฆ แป้งมองออกไปเห็นเขาเดินลับตาไปตามทางที่เปียกชื้น เธอสูดลมหายใจลึก รู้สึกว่าหัวใจเบาขึ้น เหมือนก้าวพ้นจากฝันร้าย หลายเดือนผ่านไป ข่าวดราม่าเงียบหายไปตามกาลเวลา ต้นเริ่มต้นงานใหม่ห่างจากเมืองเดิม แม่ผัวกับแป้งเริ่มพูดคุยกันอีกครั้งผ่านข้อความสั้นๆที่อบอุ่นขึ้นทุกวัน ส่วนเมย์ เธอเดินทางออกนอกประเทศ ในกระเป๋ามีสมุดเล่มหนึ่งที่เขียนว่าเริ่มต้นใหม่ บนหน้าปกมีภาพถ่ายใบเล็กของเธอในชุดแดงวันนั้น แต่ข้างหลังเธอเขียนข้อความด้วยลายมือว่า การลืมไม่ใช่การหนีแต่คือการให้อภัยตัวเอง เรื่องราวของพวกเขาอาจไม่ได้จบแบบในนิยาย ไม่มีคำว่าตลอดไปไม่มีเจ้าชายไม่มีปราสาท แต่มีการเรียนรู้ มีการให้อภัย และมีการเริ่มต้นใหม่ เพราะบางครั้ง ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การยอมรับว่า แม้เราจะเจ็บปวดเพียงใด เราก็ยังสามารถรักอย่างอ่อนโยน ได้เสมอ